ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ หมอทิพย์ปณิชานะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งวันนี้แม่หมอจะทำการเปิดไพ่ของ Golden The Tarot นะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิด วันที่ สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ การแบ่ง จักรราศี เป็นการแบ่งแบบนิรายนะนะ ใช้วันที่ตามแบบนิรายนะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะ แม่หมอขอขยายตัวตนของคนที่เรารัก ดูตัวตนของเราก่อนนะว่าเป็นยังไง แล้วก็จะขยายตัวตนของคนที่เรารักนะ ใบแรก The Sun นะคะเพื่อนๆ ใบที่สอง The Hangman ใบที่สาม สิบดาบ ก่อนอื่นแม่หมอต้องขอบอกว่าพลังงานหน้าไพ่แม่หมอได้ตั้งจิตอธิษฐานและเลือกพลังงานหน้าไพ่ซึ่งคลื่นความถี่ของแม่หมออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้ ให้ถือว่าการฟังนี้เป็นฟังการฟังแบบสนุกๆนะ อย่าจริงจังกับซีเรียสนะคะเพื่อนๆ ถือว่าถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เปิดผ่านๆไปนะคะ ใบที่สี่ สิบเหรียญ ใบที่ห้า เจ็ดไม้เท้า สำหรับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภ ตอนนี้ คุณมีปัญหากับคนรักใช่ไหม ชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีปัญหากับคนรัก ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก ตอนนี้เหมือนถูกดองเอาไว้เลยเนาะ ผูก พันธนาการต้อง ห้อยหัวตัวเองลงมาแบบนั้นเห็นไหม The Hangman เป็นความหยุดนิ่ง ขาดการติดต่อสื่อสาร หรืออยู่ดีๆก็ไม่คุยกันเฉยเลยนะ แต่สถานการณ์ที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรัก เขาบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป คุณจะเกิด The Sun คือได้มีการเริ่มต้นใหม่นะ แล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม อืม คือ The Sun นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับแล้วนะ คือเหตุการณ์ที่ผ่านมา ความรักของชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีปัญหาทำให้เราเหมือนถูกดาบทิ่มแทงถึงสิบดาบนอนจมกองเลือด จะลุกก็ลุกไม่ได้ อยู่ในสภาวะตึงเครียด หยุดนิ่ง ขาดการติดต่อสื่อสาร แต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป สิ่งเหล่านี้จะได้รับการคลี่คลายนะคะ เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะ The Sun ขึ้นมาบอกนะ และปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่คุณกับเขามี สถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้ง เขาเรียกว่างัดกันขึ้นนั่นเองไพ่ เจ็ดไม้เท้า ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข และจะประสบความสำเร็จในปัญหานั้น เพราะคุณคือ อผู้ที่มีความอบอุ่น ผู้ที่เป็นที่รัก ผู้ที่อุดมสมบูรณ์ทั้ง การงานการเงินสำหรับคนที่คุณรัก คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนขยันมากๆนะ ดังนั้นคนที่คุณรักที่ผ่านมาหากมีปัญหากัน เดือนพฤษภาคมนี้ คนที่เกิดชาวราศีพฤษภ พฤศจิกายนนี้คุณจะได้รับ ความเป็นธรรมเกิดขึ้นแสงสว่าง รอคุณอยู่ข้างหน้านะ แม่หมอขอ ดูตัวตนของคนที่เรารักซิว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะ สำหรับการนิ่งเงียบ นั่นไง The Lover ใบแรกได้ The Lover นะคะเพื่อนๆ สถานการณ์ของคนที่เรารัก แม่หมอบอกว่าคุณกับเขาน่าจะจบกันยากนะนะจากหน้าไพ่นะแม่หมอบอกแล้ว The Sun มามาเกิดขึ้นใบแรกในฝั่งเรา แต่ฝั่งเขา The Lover แสดงว่าคุณกับคนที่คุณรักเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เขาเรียกว่าไม่ได้เจอกันแค่ชาตินี้ เห็นไหมคุณทั้งคู่ เป็น The Lover หากจะขาดจากกันเลิกจากกันจะยากมากนะคำว่า The Lover นี่นะ เสริมด้วย The Devil ใบที่สองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม หากคนที่เรารักชาวราศีพฤษภ เขาอาจจะมีห่วงพันธนาการอะไรอยู่หรือไม่ เขาถึงทำให้เราต้องหยุดการติดต่อสื่อสารทำให้เราเจ็บปวดใจเหมือนถูกทรยศหักหลัง ชายคนนี้เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือมีพันธนาการอะไรบางอย่าง แต่เขาเป็นคู่คนหนึ่งของเรานะในชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้วนะ แล้วชาตินี้เข้ามาเจอกับเราอีกเนี่ย แต่เขาทำให้เราต้อง มีปัญหานะ King of Wands ใบที่สาม นี่ สภาวะที่ชายคนนี้ก็อาจจะดูเป็นคน เคร่งขรึมไหมนิ่งเงียบ แต่เขายังส่องมองเราอยู่เลย เขายังรอเราอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ไปไหนนะ นี่ไพ่ใบที่สี่เสริมด้วย The Emperor ชายคนนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจไหม ค่อนข้าง ชอบใช้อำนาจชอบสั่งไหม ถ้าทำงานก็คือลักษณะที่มีลูกน้อง เป็นหัวหน้างาน เป็นเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้เลยนะ หรือเป็นคนทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจนะชายผู้นี้ แต่มีฐานะการงานการเงินที่มั่นคงนะคะ และเป็นคนที่ พูดคำไหนคำนั้นนะ The Emperor เนี่ยนะ เป็นคนที่ดูเหมือน ข้างนอกแข็งๆแต่ข้างในเขาก็อ่อนอ่อนโยนนะคะเพื่อนๆใบสุดท้ายห้าดาบเห็นไหม จากสถานการณ์ปัญหาความรักของคุณกับคนที่คุณรัก เขาบอกว่า คนที่คุณรัก เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยวางคุณไปไหน เขายังถือคุณไว้ในมือเนี่ยเห็นไหมเห็นภาพนี้ไหม ถ้าเป็นคนอื่นก็เดินหันหลังทิ้งไปแล้ว แต่ชายคนนี้เขายังถือคุณไว้ในมือ พร้อมกับพันธนาการของ The Devil มันอาจจะมองดูร้ายๆ มันอาจจะมองดูแบบฉุนเฉียว อะไรทำให้เราต้องเจอความทุกข์ความทรมาน อะไรในความรักครั้งนี้ แต่คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะ เป็นคู่กันในชาตินี้หรือชาติที่แล้ว แต่แม่หมอขออธิบายคำว่าคู่นะคะ สำหรับคู่แท้ The Lover ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะ แต่เป็นคนที่ มีเซนส์จิตวิญญาณที่สื่อหากันได้ คือสามารถติดต่อสื่อสารกันทางจิตได้ คุณจะสัมผัสได้ว่าบางครั้งคุณมีอารมณ์แบบนี้ คุณโกรธ คุณเศร้า เขาก็เป็นเหมือนคุณเหมือนกัน บางครั้งอาจจะฝันถึงกันบ่อยๆด้วยนะ มาทางความฝันได้ด้วยนะคะ แม่หมอขออธิบายหน้าไพ่แบบนี้นะ เอาละมาขยายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภซิในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ นะ ใบแรก แปดเหรียญ ใบที่สอง Page of Pentacle ใบที่สาม ห้าไม้เท้า เจ็ดเหรียญนะคะ Page of Wands ใบสุดท้ายเห็นไหมแม่หมอต้องบอกว่า ชายคนรักของชาวราศีพฤษภ หากคุณกับคนรัก ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหา หยุดนิ่ง หยุดการติดต่อสื่อสาร หรือมีปากเสียงกันถึงขั้นรุนแรง แต่สถานการณ์ในเดือนในเดือนพฤศจิกายนนี้ เขา กอดเก็บคุณไว้ ยังไม่ได้ปล่อยวาง และเขา ส่องมองคุณอยู่ไกลๆนะ และพร้อมที่จะหยิบยื่น สัมพันธไมตรี สิ่งดีๆ เขากำลัง คิดอยู่กำลังคิดอยู่กำลังรอการตัดสินใจ หาก คนที่คุณรักอยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดน เขาเรียกว่าต่างจังหวัดอยู่ไกลๆกันนี่เขากำลังส่องมองคุณอยู่ในโลกของโซเชียลนะคะ อาจจะเอา ไอ ดี ไลน์ เฟซของคนอื่นมาส่องมองคุณก็ได้นะ เพื่อไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอขยายสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ Ace of Cup อันเนี้ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ Ace of Cup ใบแรก King of Cup ใบที่สอง และใบที่สาม The Tower แม่หมอขอขยายว่า เดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะ ชายคนที่คุณรัก เขาจะมาหยิบยื่นเห็นไหม ภาพชายหนุ่มคนนี้ถือถ้วย อ่า จะมามอบสิ่งดีๆให้คุณอย่างแน่นอน Ace of Cup เหมือนถ้วยใบนี้ที่มือของนางฟ้าหยิบยื่นมาให้ด้วยน้ำที่เต็มแก้วกำลังล้นออกมาให้ความชุ่มชื่น ความเมตตากับเรา The Tower เหตุการณ์ที่คุณกับคนรักเลิกรากันอย่างกระทันหันนะ ตึกพังถล่มทลายอย่างไม่เป็นท่าจะได้กลับมา เชื่อมสัมพันธไมตรีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่หมอขอบอกแบบนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะ แม่หมอดีใจด้วยนะ และแม่หมอขอขยายไพ่เพิ่มอีกสามใบดูซิว่าเราบรรดานางฟ้าเทวทูตทั้งหลาย ต้องการจะให้คำแนะนำอะไรกับเรานะ ชาวราศีพฤษภ Animal Bird นะคะ ใบที่สอง Dream Dream Believe in your dream ใบที่สาม Knowledge Seek a Knowledge นะ แม่หมอขออธิบายตามหน้าไพ่นะคะ เราบรรดาเทวทูตนางฟ้าทั้งหลาย เขาบอกเราว่า คุณจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ปลุกสัญชาตญาณของคุณขึ้นมา ให้ตามทำตามความฝันนะ อย่าหยุด อย่าหยุดนะคะ จงหยุดที่จะพัฒนาเรียนรู้นะ เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆเขาบอกว่าอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณนะ คุณจะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภขอให้ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อืม จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามแม่หมอด้วยนะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจอัดคลิปที่ดีต่อๆไปให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ